วันนี้มาในคอนเซปต์ S-Class W สอง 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 ไฟหน้าเปลี่ยนไป ก็สามารถทำงาน ไอ แอล เอส ไฟอัจฉริยะ multi-beam ต่างๆได้ ด้านท้ายนะครับ ประกอบไปด้วยหลักๆ คือกันชนท้าย ไฟท้ายท่านผู้ชม เราก็มีฟังก์ชันด้วยไฟ welcome นะครับ จังหวะแรกเนี่ยจะวิ่งขึ้นปื๊ดสามเส้นแบบนี้ ปรับลุคให้รถของท่านผู้ชมนั้น ดูใหม่ทันสมัยและดูแพง ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ที่ใช้รถ Mercedes-Benz W สอง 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 S-Class รุ่นนี้ วันนี้มาในคอนเซปต์ S-Class W สอง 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 ปี สองพันสิบห้า Facelift เปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวใหม่ ในการแปลงโฉม facelift นะครับ อุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ไฟหน้าเปลี่ยนไป ไฟท้ายเปลี่ยนไป กันชนหน้า กันชนท้าย สเกิร์ตข้าง ชุดแต่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราอยากจะให้ทรงรถของเรานั้นไปทรงไหน ในโฉมนี้เราแปลงมาท่านผู้ชมเห็นบ่อยๆนะครับ ว่าโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมที่หรูหรา luxury มากๆนะครับ และโฉมนี้นะครับ ใน body นี้เมืองนอกขายกัน สิบหก ล้านท่านผู้ชมครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ผมต้องเน้นย้ำจริงๆเลยนะครับ ในเรื่องของไฟหน้า ไฟหน้าเป็นไฟแท้ วิธีสังเกตก็คือโลโก้ต่างๆ ในตัวดวงไฟ และไฟแท้ก็สามารถทำงาน ไอ แอล เอส ไฟอัจฉริยะ multi-beam ต่างๆได้ ซึ่ง S-Class รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัว High Technology ในเรื่องของไฟหน้าสุดยอด เป็น multi-beam แอล อี ดี ไฟเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย ไฟ cornering ช่วยส่องเวลาเลี้ยว และฟังก์ชันอื่นๆ มาครบถ้วนเลย ในไฟแท้ก็ต้องประกอบไปด้วยในเรื่องของตัวโมดูลควบคุมไฟ ตัวแซมควบคุมโมดูลนะครับ ถึงจะเป็นไฟแท้ และสำคัญคือไฟเป็น อาร์ เอช ดี คือพวงมาลัยขวา cut off ที่แสงพุ่งออกไป จะไม่ขึ้นเฉียงทางขวา ถูกต้องถูกกฎหมายใช้งานได้จริง นี่คือระบบไฟแท้ที่เราใส่ให้ลูกค้าท่านผู้ชมครับ ไฟตัวนี้เนี่ยสตาร์ทรถ แอล อี ดี multi-beam มันจะกวาดปึ๊บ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 อ่าและจังหวะที่เราปลดล็อกรถหรือล็อกรถนะครับ จะมีไฟ welcome เป็นตัวอักษรวิ่งปึ๊บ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 อันนี้ผมตั้งเป็นคำว่า welcome และตอนที่เราล็อกรถและเดินออกจากรถไป จะมีคำว่า goodbye เป็นไฟหน้าที่ส่องออกไปแล้วเป็นข้อความวิ่งสุดยอดไหมครับ ในเรื่องของไฟหน้าท่านผู้ชมดูครับกันชนหน้า ไฟหน้า fitting แก้มข้าง เห็นไหมครับ คุณดูลายนะลายต่อเนื่องกันสวยงามดูลายครับผม กระจังหน้าตัวนี้ที่บอกว่ามีความหรูหรามากๆกันชนหน้าจะมีตัวคิ้วโครเมียมที่เป็นเงาแบบนี้เลย สีเขาจะเงาเป็นโครเมียมนะครับนี่คือทรงของเขาเลย ในทรงนี้ มาในส่วนด้านข้างท่านผู้ชมครับ ก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตข้างท่านผู้ชมแล้วก็โครเมียมที่เพิ่มความหรูหราและจัดเต็มรอบคันก็คือประกอบไปด้วยตัวเสาโครเมียมแบบต้นฉบับเลยพลาดไม่ได้เลยก็คือตัวล้อล้อฟอสแท้ท่านผู้ชมครับลายนี้สุดยอดที่อยู่ในโฉมสิบหกล้านขอบยี่สิบทั้งหน้าหลังรัดด้วยมิชลินเน้นนุ่มหนึบเงียบและสีปั๊มเป็นสีแดงอันนี้เราก็ทำให้ลูกค้าจัดเต็ม นะอ่ะมาดูด้านหลังกัน ด้านท้ายนะครับประกอบไปด้วยหลักๆคือกันชนท้ายไฟท้ายท่านผู้ชม และโครเมียมในส่วนประกอบของกันชนท้ายมีทับทิมมี diffuser มีปลายท่อแบบนี้ให้ครบเลยมาในเซตของเขาเป็นเซตเดียวกับกันชนหน้าและสเกิร์ตข้างโลโก้ต่างๆเพิ่มความหรูหรา luxury แบบสิบหกล้านต้นฉบับเลยแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมและที่สำคัญในเรื่องของไฟท้ายนะครับเราก็มีฟังก์ชันด้วยไฟ welcome นะครับจังหวะแรกเนี่ยไฟท้ายตัวสามเส้นแบบเนี้ยตัว diamond จะวิ่งขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดสามเส้นแบบนี้และไฟเลี้ยวด้านท้ายนี่จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบ dynamic แบบนี้ครับและชุดประกอบเช่นเดียวกันครับ fitting กันชนท้ายไฟท้ายนะครับจัดประกอบเข้า fitting แนบสนิทชิดแน่นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ใช้รุ่นนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า ขึ้นสามารถนำมาแปลงโฉมได้ให้เป็น facelift ตัวใหม่ราคาต่างกันเยอะตอนนี้รถ ดับเบิลยู สองสองสอง ไม่ว่าจะดีเซลหรือเบนซินราคาเริ่มต้นก็คือล้านกว่าล้านแก่ถึงสองต้นๆท่านผู้ชมจับมาแปลงโฉมเริ่มต้นให้เป็นตัว เอส สี่ห้าศูนย์ ก็อยู่ประมาณ สี่ห้า ล้านละหรือท่านผู้ชมขยับไปเป็นตัว เอส หกสาม เอส หกห้า หรือหรูหราอย่างชุดนี้ในโฉมสิบล้านสิบหกล้านก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าชอบโฉมไหนปรับลุคให้รถของท่านผู้ชมนั้นดูใหม่ทันสมัยและดูแพงท่านผู้ชมครับผมขอแค่ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าไม่อยากพลาด อี พี ใหม่ๆนำเสนอให้เราท่านผู้ชมเป็นกำลังใจในการทำคลิป ท่านผู้ชมกดติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยในช่องทาง Facebook TikTok YouTube สามารถ search หาได้เลยครับ